สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเสื้อเหย้าเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด-ยี่สิบสอง นะครับ นี่โลโก้นะครับ สวยเหมือนเดิมกลิ้งนะครับ มีสปอนเซอร์ตรงนี้นะครับ เป็น Herbalife นะครับ ด้านนี้เป็นสามารถนะครับ แขน อ่าเป็น เอ เอ นะครับ นี่ด้านนี้เป็น Leo นะครับ เสื้อนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ กระชับเข้ารูปนิดนึงนะครับ ใครอ้วนก็ต้องสั่งเผื่อหน่อยนะครับ สมัยก่อนผมใส่ L ตอนนี้ก็ เอ็กซ์ แอล แล้วนะครับ ลองดูเนื้อผ้าด้านหน้าเป็นยามาฮ่าเป็นชูดนะครับ นี่ ความพิเศษของมันคือลายตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่เวลาหมุนให้มันสะท้อนกับแสงนะครับ จะสวยนะครับ ลองดูด้านล่างนะครับ ลองดูด้านล่างมา นี่นะครับ เห็นไหมตรงนี้จุดเด่นนะครับ คือ สี นะครับ จะมีการไล่เฉดสีนะครับ ระหว่างแดงนะครับ ไปถึงดำนี่เห็นไหม ตัดเย็บเป็นไงบ้างนะครับ ลองดูด้านหลัง ลองดูด้านหลัง อ่า แบบอะไรออนไลน์ ด้านหลังนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นะมีสปอนเซอร์อะไรไหมนี่ นะครับ แบบนี้นะครับ ด้านหลัง ด้านหลังผ้านี่จะเป็นเนื้อแบบ ตะข่ายตะข่ายเลยนะ เป็นรูๆหน่อยนะครับ เห็นไหม เนื้อผ้าจะต่างนะครับ ตัวนี้เนื้อดีนะครับ เนื้อนุ่มมากนะครับ ประมาณนี้ครับ ด้านหน้าเป็นเนื้อผ้าแบบนี้นะครับ ลองซูมดู เห็นไหม มันจะเป็น ปั๊มสามมิติแบบนี้นะครับ โอเคนะดูกว้างๆอีกทีนึง นี่ อืมเท่ไหมล่ะ